5 เทคนิคที่ทำให้ลูกค้าเห็นเพจคุณอันดับแรกบนหน้าฟีด Facebook 1 ค่ะ คือการตั้งชื่อเพจค่ะ ตั้งชื่อเพจต้องตั้งชื่อเพจให้น่าสนใจนะคะ ตามหลัก SEO ที่ kru'first เคยสอนไว้ที่หน้าเพจนั้นเลยนะคะ ที่มี 3 แกนหลัก ใครที่ยังไม่ได้ดูย้อนกลับไปดูคลิปด้านล่างนี้เลยนะคะ 2 ค่ะ คือการอัปเดตเพจให้มีความสดใหม่ ให้มีความใหม่อยู่เสมอนะคะ อัปเดตข้อมูลเรื่องราวต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นนะคะ หรือว่าส่วนลดนะคะ หรือของแถมหรือโอ้โห อะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่คุณขายอยู่บนหน้าเพจของคุณนะคะ อัปเดตความสดใหม่ หรือคุณสมบัติใหม่หรือสินค้าตัวใหม่ อัปเดตใหม่ๆอยู่เสมอเลยนะคะ 3 ค่ะ คือการให้ข้อมูลในส่วนเกี่ยวกับนะคะ ซึ่งตรงนี้นะเราจะมีข้อมูลในการอธิบายเรื่องราวเกี่ยวกับเพจนะ ถ้าหลายๆคนนั้นใส่ข้อมูลจะสังเกตได้เลยนะคะว่าจะมีช่องหนึ่งค่ะ หรือถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คือ about นั่นเองนะคะ คือการเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับเพจของเรา ว่าเพจของเรานั้นเกี่ยวข้องกับอะไรบ้าง ให้ข้อมูลเกี่ยวกับอะไร ขายสินค้าเกี่ยวกับอะไร มีเรื่องราวแบบไหนยังไงบ้าง ที่จะอธิบายให้กับลูกค้าหรือมีโปรโมชั่นอะไรบ้างนะคะ ตัวนี้ก็คือสำคัญเลยนะคะ ในการใส่ข้อมูล ยิ่งเป็นเพจที่ให้ความรู้ ควรที่จะใส่เรื่องราวตัวนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ ในช่อง about ใส่เต็มที่ใส่จัดเต็มใส่ข้อมูลให้เยอะๆ นั่นแหละค่ะ คุณจะยิ่งทำให้คนที่เขาเข้ามาในเพจของคุณนั้น ได้รู้จักเพจของคุณมากขึ้น และจะเกิดการติดตามได้ง่ายๆเลยนะคะ 4 ค่ะ คือการใส่แฮชแท็กนั่นเองนะคะ ตอนนี้นะคะ ลูกค้าหลายๆท่าน พยายามที่จะ search ข้อมูลหา ไม่ใช่เพียงแค่อยู่ในหน้า Google อย่างเดียว แต่ลูกค้ามีการ search หาข้อมูลสินค้าบริการต่างๆ อยู่ในช่องค้นหาของ Facebook แล้วนะคะ และคุณใส่แฮชแท็ก บนหน้าคอมเมนต์หรือหน้าโพสต์ของคุณนะคะ จะยิ่งทำให้ตัวแฮชแท็กดึงดูดลูกค้านั้นเข้ามาในเพจหรือหน้าร้านของคุณได้ง่ายๆเลย อย่าลืมใส่แฮชแท็กทุกครั้งด้วยนะคะ 5 ค่ะสำคัญสุดคือ testimonial หรือรีวิวจากลูกค้าที่เขาใช้สินค้าในเพจของคุณแล้ว ใช้บริการในเพจของคุณแล้ว เกิดการประทับใจ เกิดการอยากบอกต่อเป็นตัวสำคัญเลยนะคะ ที่จะทำให้ลูกค้าใหม่ที่เข้ามาในเพจของเราเกิดความเชื่อมั่นมากขึ้น และเลือกที่จะใช้บริการจากเรา ตอนนี้นะคะ Facebook มีการปรับอัลกอริทึมเยอะมาก และแน่นอนค่ะ พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ก็กระโดดเข้ามาทำออนไลน์เยอะมากๆด้วยเช่นเดียวกันนะคะ สิ่งสำคัญที่สุดนะคะ การที่คุณจะขายสินค้าได้ไม่ใช่เพียงแค่คุณขายดีพูดดีอย่างเดียว แต่สิ่งสำคัญคือตอนนี้ลูกค้าเลือกที่จะรับข้อมูลแล้วนะคะ เลือกที่จะดูจากเพจที่มีความน่าเชื่อถือ เลือกที่จะได้เพจจากที่ให้ข้อมูลของสินค้าได้มากเพียงพอ ลูกค้าถึงจะซื้อ การที่คุณขายของจะมาขายในยุคเดิมแบบเดิมไม่ได้แล้ว ต้องทำตาม 5 กฎนี้ และคุณจะขายได้ง่ายๆเลยนะคะ แค่นี้คุณก็สามารถที่จะทำให้เพจของคุณนั้นเกิดการค้นหาของลูกค้าเจอตั้งแต่หน้าเพจ Facebook แล้วนะคะ ใครอยากที่จะเพิ่มยอดขาย เพิ่มคนติดตาม หรือเพิ่มคนที่สนใจเข้ามาในเพจลองใช้ 5 กฎนี้ดูเลยนะคะ และถ้าคุณเห็นว่าคลิปนี้ดีอย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็กดแชร์แบ่งปันให้กับผู้คนนะคะ แล้วก็ถ้าคุณนะคะเจอคลิปนี้นะคะอยู่ที่ช่อง YouTube Channel นะคะ อย่าลืมกด Subscribe ไว้ด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดการได้รับข้อมูลดีๆแบบนี้ เพื่อที่เราจะได้ส่งข้อมูลหาคุณในทุกๆวันเลยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ